แผ่นเหลืองๆในโรงเห็ดนั้นคืออะไร เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ สวัสดีค่ะพบกับช่องบ้านสวนลุงไฮวันนี้จะพามาแนะนำแผ่นเหลืองๆที่ติดอยู่ในโรงเห็ดตรงนั้นนะคะ นี่เลยเห็นไหมฮะ นู่นเยอะมากเลยนู่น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 อ่าว่าเรามีไว้ทำอะไรนะคะ แผ่นเหลืองๆนี่นะคะ เอาไปไว้ดักจับพวกแมลงหวี่พวกแมลงอะไรที่มันมารบกวนในโรงเห็ดของเรา โดยเราใช้กาวดักแมลงกาวเหนียวอ่ะว่าง่ายคือกาวเหนียว เอามาทาในแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด แล้วก็ ใช้ไม้มัดไว้กับไม้แล้วก็แขวนไว้ตามโรงเห็ดนะคะ เห็นไหมเราเสียบไม้ไว้ตามโรงเห็ดเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันสิว่า มันมีแมลงติดเยอะหรือเปล่า โอ้มีแมลงเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะพวกนี้เป็นแมลงอะไรไม่รู้ไม่ชื่อไม่รู้จักชื่อนะคะนี่อันนี้แมงใหญ่ก็ติดเหมือนกัน จะมีแมงเล็กๆเกือบทุกชนิดนะคะแต่ก็ แต่ก็สามารถติดได้นะดู กาวนี้ก็ยังเหนียวอยู่นะ อืมมันเป็นเหนียวไม่มากนะเพราะว่ามันของอ่าพวกแมลงอ่ะมันเป็น มันเบาเนาะถ้าเราเหนียวมากมันก็จะทำให้ อ่า แมลงมัน ไม่ติด ก็เหมือนกับกาวดักหนูเอามาดักแมลงมันดักไม่อยู่นะเพราะเป็นกาวกาวนั้นมันจะแน่นมันต้องการอ่าตัวน้ำหนักที่มันหนักมันก็เลยถึงจะดักหนูยากหนูได้แต่ตัวนี้มัน ไม่เหนียวเท่าไหร่แต่ก็จับติดนะคะติดเสื้อติดกางเกงเหมือนกัน <laughs> นี่เลย อุ้ย มันเห็นยุง จุ๊บ อืมอันนี้ไงตัวนี้ก็ ที่เป็นหนอนหนอนเป็นยุงขายาว ยุงขายาวนะ นี่เลยเราติดไว้หลายแบบมากเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นแบบแขวนแต่แบบแขวนแบบนี้คือแผ่นมันไม่กว้างไม่กลาง แผ่นมันไม่กลางมันไม่เหมือนกับอ่าที่ไว้เสียบไว้กับก้อนเห็ดอย่างนี้แผ่นอย่างนี้คือมันรับรับได้เต็มๆแล้วก็ข้อข้อดีของมันคือว่า อ่าแมงหวี่อ่ะมันจะอยู่แถวๆก้อนเห็ดมันไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ มันไม่ได้ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันจะอยู่หน้าก้อนเห็ดมากกว่าก็เลยเอามาเสียบเสียบไว้กับก้อนเห็ดดีกว่า มันถึงจะเหมาะสมนะคะ แต่เราก็เสียบไว้ข้างบนก็ได้เพื่อ ป้องกันอีกหลายๆชั้นนะ เห็ดก็มาออกดอกเยอะเลยนะคะเห็ดนางฟ้าภูฐานดำ อันนี้อันนี้เราใช้กาว กาวเหนียวดักแมลงอ่ะตัวนี้เราใช้กาวเหนียวดักแมลงนะคะ แต่แผ่นนี้เราใช้น้ำมันพืชเห็นไหม น้ำมันพืชมันหมดฤทธิ์เร็ว มันได้แมลงหวี่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันหมดฤทธิ์เร็วมากเลย แล้วก็ต้องมาทาบ่อย สู้กาวเหนียวไม่ได้นะคะกาวเหนียวอายุการใช้งานนานกว่า อันนี้เราจะดูแผ่น แผ่นที่เราใช้ดักแมลงนะ ว่าเราใช้เป็นแบบไหน นี่เลย อันนี้คือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เราใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ แล้วก็เสียบไว้กับไม้ สาเหตุที่เราต้องเสียบถุงพลาสติกไว้นะคะ ก็เพื่อว่าแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะมันมีราคาแพง แล้วก็ถ้าเราเสียบถุงพลาสติกอ่ะ เวลามาตกดินอ่ะ กาวเหนียวมันจะเปื้อนดิน มันก็เปื้อนที่ถุงพลาสติก แต่ว่าอ่าแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดของเรามันยังสะอาดเหมือนเดิม แล้วก็เอาแค่แผ่นพลาสติกทิ้ง แล้วก็เอาแผ่นพลาสติกแผ่นใหม่มาเสียบ แล้วก็มาทำแขวนไว้เหมือนเดิม แล้วก็ยังสามารถใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดตัวเดิมได้นะคะ อ่าใครที่กำลังใช้ก็ขอเลือกเป็นแผ่นสีเหลืองนะ เพราะว่าแมลงหวี่ชอบแผ่นสีเหลือง อ่ากาวที่เราใช้นะคะ เราจะใช้กาวเหนียวดักแมลงตัวนี้ ตัวนี้เลย อันนี้ซื้อมาจากเว็บขายของออนไลน์นะ ราคาประมาณ ประมาณสามถึงสี่ร้อยประมาณนี้นะคะ ปลอดภัยไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ดักนานได้หกสิบวัน นี่เลยทนแดดด้วย นี่เลยนะคะ ก็ ใครที่มันประสบปัญหา แมลงหวี่เยอะในโรงเห็ดนะคะ ก็สามารถนำ วิธีของเราไปใช้ได้เลยนะคะ นี่เลย ก็เราก็ใช้พวกน้ำส้มควันไม้น้ำหมักไล่แมลงมาฉีดพ่นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการช่วยช่วยกันเนาะเราจะใช้แค่วิธีนี้วิธีเดียวไม่ได้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันก็ต้องใช้วิธีอื่นมาช่วยเพื่อแบ่งเบาอย่าให้พวกแมลงมันมารบกวนเยอะ ฉีด ซ้ำๆอาทิตย์ละสองสองครั้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็มันก็แปะอยู่มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็ถึงกับว่า แมงหวี่หายหมดนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นไหมก้อนฝั่งนี้ก็ยังมีแมงหวี่เยอะเลยนะ ที่นี่โดนแมลงหวี่บุกหนักมากเลยนะ เพราะว่า อ่าโรงเห็ดของเราอยู่ในพื้นที่สวนยาง พื้นที่ข้างๆอ่ะมันจะเป็นสวนแล้วก็เป็นนาไปเลย มันไม่ใช่ในหมู่บ้าน ถ้าในหมู่บ้านมันไม่ไม่ค่อยมีแมลงหวี่เท่าไหร่ อันนี้เหมือนเป็นจุดศูนย์รวมของพวกแมลง นี่แหละนะคะ แล้วก็มีติดไว้เกือบทุกโรงนะคะ โรงต่อไปก็มี อ่าโรงนี้ก็ถี่เหมือนกัน อันนี้ติดถี่มากเลย มีนะคะ มีดูเลย อ่า มีแมลงหวี่ติดอยู่เหมือนกัน มียุง ยุงขายาว เล็กๆเล็กๆคือแมลงหวี่ แมลงหวี่ทาให้ทั่วเลยนะ มัน อันนี้ นี่เลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ